เครื่องไทยธรรมนะครับมาวางเทียบที่ด้านหน้าอาสนะพระสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมจะได้เรียนเชิญ ท่านผู้บังคับบัญชาและท่านผู้มีเกียรตินะครับจำนวน4ท่านด้วยกัน ได้เข้าน้อมประเคนเครื่องไทยธรรมนะครับ
วิงกตาปานิจา นิรุจันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุ
การบำเพ็ญกุศล ศพในพระบรมราชานุเคราะห์นั้นนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพของ เรือตรีภัทราวุฒิรัตนวงศ์ ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ตลอดงานนะครับ ซึ่งจะมี พระพิธีธรรม สวดพระพิธรรมในเวลา 19:30 น.ของทุกคืน นะครับ
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจรู้สึกตกใจตอนแรกแล้วก็เสียใจมากแต่ว่าก็คือภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้วค่ะสำหรับที่เราได้เกิดมาในครั้งหนึ่งภูมิใจที่สุด
อืม แล้วมีสิ่งบอกเหตุอะไรไหมครับก่อนจะเกิดเหตุ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืม แล้วในส่วนของที่หน่วยงานต่างๆมาดูแลอย่างนี้รู้สึกอย่างไรครับ
รู้สึกว่าเขาคงจะต้องภูมิใจมากๆดีใจที่สุดอะค่ะแล้วเขาเป็นคนที่ขี้เกรงใจมากๆถ้าเขาเห็นบรรยากาศในช่วงนี้ระหว่างนี้นี่เขาคงแบบ ปลื้มใจที่สุด และดีใจที่สุด
อืมขอบคุณครับ
ก็ ตอนนี้รู้สึกภูมิใจมากกว่าค่ะที่แบบว่าเออ พ่อได้ทำหน้าที่แบบเต็มที่มากอะไรอย่างนี้ค่ะ
อื
ใช่
ม แล้วมีอะไรสิ่งบอกเหตุก่อนหน้านี้มีไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
ไม่มีเลย
อืมแล้วเห็นหน่วยงานที่มาช่วย ดูแลอย่างนี้เป็นไงบ้างรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าโอ้โห มันค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่มากเหมาะสมกับพ่อมากเลยใช่
อืม
ใช่ค่ะ
หนูชื่อเล่นอะไรครับลูก ใช่ค่ะ
ต้นตอม
ต้นตอนะ พี่เอาแค่ชื่อเล่นก็ได้เพราะว่ามันอายุยังไม่ถึง น้องต้นตอ